กลับมาที่โปรแกรมวาดลูกบอล นะครับ คราวนี้เราจะให้ลูกบอลมีพฤติกรรม เด้งได้ เด้งผนังของ Windows ได้ดังที่แสดงตอนนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ขอเขียน คลาสลูกบอลในอดีตให้ดูอีกครั้งนะครับ ก็สร้าง Windows นะขอเล็กๆนะครับขนาด 200นะลูกบอลแต่ละลูกเนี่ยก็จะมีตำแหน่งกำกับนะครับก็ขอให้เริ่มที่สักตำแหน่งตรงกลางจอก็ได้ นะครับ เราตั้งความเร็วนะตามแนวแกน x ปรับครั้งละ3จุดนะครับ เคลื่อนไป3ตำแหน่ง3จุดบนหน้าจอนะครับใน1รอบนะครับแล้วก็2จุด นะครับ กำหนดไปเลยครับว่าลูกบอล มีรัศมี25แล้วกัน25จุดนะครับแล้วเราก็มีวงวนที่จะ ให้ลูกบอลเนี่ยเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ นะครับ ทุกครั้งที่เคลื่อนนะเราก็ จะก่อนที่พร้อมจะวาดรูปนะครับ แล้วก็ล้างจอภาพให้เรียบร้อยซะก่อน นะแล้วก็ วาดรูปเลย ครับ โดยทาเป็นพื้น โดยทาเป็นลูกวงกลมสีดำนะครับณตำแหน่งศูนย์กลางที่ x y แล้วก็มีความกว้างกับความสูงนะครับเท่ากันคือ2เท่าของรัศมี นะครับหลังจากนั้นก็ หลับพักสักครู่หนึ่งนะครับขอสัก50 millisecond นะ ก่อนเข้ารอบทุกก่อนที่จะไปเริ่มวาดรูปทุกครั้งเนี่ยนะครับเราก็มีการปรับ ตำแหน่ง นะของตัวลูกบอล ตำแหน่งจุดศูนย์กลางเนี่ยนะครับ โดยให้เขาเคลื่อนไปอีก dx ตามแนวแกน x แล้วก็เคลื่อนไปอีก dy ตามแนวแกน y นะครับ ที่ผ่านมาเราก็มีการ ทำ modulo นะครับด้วยความกว้าง ของ Windows นะแล้วก็ modulo อีกข้างหนึ่ง นะครับ ด้วยความสูง ของ Windows นะครับแต่เนื่องจาก dx กับ dy มีโอกาสจะติดลบนะครับเราก็ต้องบวกเพิ่มเข้าไป นะก็จะสามารถรองรับ กรณีที่ x มันเลยขอบซ้ายหรือว่าขึ้นไปขอบบนของ Windows ลองสั่งทำงานครับ นะครับ เอาละครับตอนนี้เราจะให้ ตัว ลูกบอลเนี่ยเด้งขอบผนังได้เราก็มีอยู่2ปัญหาตามมานะครับก็1รู้ได้อย่างไรว่า เขา ติดขอบผนังแล้วนะครับพร้อมที่จะกระเด้งนะครับและอันที่2ก็คือจะทำไงเขาเด้งเด้งก็คือการมันต้อง เปลี่ยนทิศของการเคลื่อนที่ครับ ขอแสดงประกอบด้วยตัวอย่างเสริมตรงนี้นะครับ สมมุติว่าผมมี รูปลูกบอลที่วาดอยู่ตอนนี้ผมวาดเป็นรูปใสนะจะได้เห็นภาพอะไรบางอย่างแล้วค่อยๆเคลื่อนมานะครับเคลื่อนมาเรื่อยๆนะเคลื่อนมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เราทราบได้ไงว่าเขาแตะผนังแล้วอย่างนี้นะครับแตะอย่างนี้อาจจะเลยผนังหน่อยหนึ่งอันนี้เลยผนังหน่อยนะครับแล้วเราทราบได้ไงเขาแตะผนังแล้วนะครับหรือเลยผนังไปแล้ว นะก็คำนวณได้ไม่ยากครับ เราก็เพียงดูครับว่าที่จุดศูนย์กลางของ Windows นะครับบวกไปอีกรัศมี R ตรงนี้นะครับขอบนี่คือขอบขวาของลูกบอล มันเลย ขอบขวาของ Windows หรือยัง นะครับก็ คำนวณง่ายๆก็คือ x บวกอีก r นะครับมันเกิน นะหรือมันเท่ากับ นะครับความกว้างของ Windows นะความกว้าง เห็นไหมครับหรือในอีกในหนึ่ง นะครับหรืออีกในอีกมุมหนึ่งนะครับคือความกว้าง Windows เราก็คำนวณได้ โดยใช้ โดยเขียนว่า w get width นั่นเองนะครับนะ w get width นะครับก็เปรียบเทียบแค่นี้นะเราก็ทราบว่าตอนนี้ถ้าเงื่อนไขนี้เป็นจริงก็แสดงว่าเขา เลยขอบ ขวาของ Windows แล้วนะหรือเริ่มแตะแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นกรณีที่ เข้ามาทางซ้ายอย่างนี้นะครับนะแบบนี้เนี่ยก็ในทำนองเดียวกันครับเราก็สามารถตรวจสอบได้นะโดย อันนี้คือตำแหน่ง x นะครับ x ลบอีก r นะว่ามันเลยขอบซ้ายของ Windows หรือไม่นะครับก็ x ลบ r นะน้อยกว่าหรือเท่ากับ0หรือเปล่า นะครับอันนี้เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าเมื่อไหร่แตะขอบซ้ายเมื่อไหร่หรือว่าเลยขอบซ้ายนะครับแล้วเมื่อไหร่เลยขอบขวา ก็โดยใช้เงื่อนไข2กรณีนี้สำหรับกรณี แตะขอบด้านบนนะครับกับด้านล่างก็ทำนองเดียวกันแต่เปรียบเทียบที่พิกัด y นะครับกับความสูงของ Windows แทน นะครับ เห็นนะครับ ก็มาปรับปรุงตัวโปรแกรมครับ แล้วก็มีเงื่อนไข if เห็นไหม if นะครับ x ลบ r นะครับน้อยกว่าเท่ากับ0หรือเปล่า นะครับถ้าน้อยกว่าเท่ากับ0ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะอันนี้เดี๋ยวเก็บไปก่อน นะครับ ต่อไปนะครับ x บวก r มากกว่าเท่ากับนะความกว้างของ Windows หรือเปล่า นะครับถ้ากว้างแล้วก็ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็ทำนองเดียวกันครับ สำหรับกรณีต่อแตะขอบบนนะครับขอบบนก็คือ y ลบ r น้อยกว่าเท่ากับ0หรือเปล่า นะครับกับ y บวก r เกินความสูงของ Windows หรือไม่ ตอนนี้เราจะทำไงครับให้ลูกบอลเนี่ยมันเด้ง นะครับให้ลูกบอลมันเด้ง จากการสังเกตเนี่ยนะครับเราก็จะ ดู ที่ตัวอย่างอีกครั้งนะครับ ในตัวอย่างนี้เราแสดงลูกบอลกำลังค่อยๆเลื่อนนะครับเลื่อนมาทางขวาไปมือนะครับการที่มันเลื่อนมาทางขวามือได้แสดงว่า dx เป็นบวก ใช่ไหมครับ dx มีค่าบวกนะครับ ปึ๊บนะ ปึ๊บพอเด้งเนี่ยนะครับเราก็อยากให้เขาเด้งกลับแบบนี้ นะนั่นก็คือเราต้อง ให้ dx เป็นค่าลบ นะครับของเดิมเคยมีค่าบวก เราก็ให้มีค่าลบพอลบมาเรื่อยๆลบมาเรื่อยๆลบมาเรื่อยๆนะครับลบมาเรื่อยๆถึงตรงนี้ปั๊บปึ๊บเราก็ต้องให้เขากลับไปมีค่าบวกอย่างเก่า นะนี่ในกรณี dx ในกรณี dy ก็เช่นกันสมมติเขาเคลื่อนขึ้นเคลื่อนขึ้นเคลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับซึ่งตอนนี้ถ้าเขาเคลื่อนขึ้นไปนี่แสดงว่า dx dy มีค่าลบ พอไปแตะขอบผนังปั๊บเราก็อยากให้เขาเด้ง เด้งก็คือ dy มีค่าบวก และทำนองเดียวกันครับถ้าเขาเด้งลงเรื่อยๆนะครับ ปึ๊บเด้งลงก็หมายความว่า dy มีค่าบวกใช่ไหมครับคือมันเพิ่ม y ไปเรื่อยๆนะครับ พอแตะขอบปั๊บเราก็แหกให้เขาเด้ง ก็หมายถึง dy มีค่าลบ ดังนั้น การทำให้ ลูกบอล กลับทิศนะครับก็คือ การกลับเครื่องหมายของลูกบอลนั่นเองกลับโทษทีครับคือการกลับเครื่องหมายของ ความเร็วของลูกบอล นะจากที่เคยเป็นลบ ก็ให้กลายเป็นบวก นะครับจะทำยังไงครับถึงจะให้ เปลี่ยนเครื่องหมายก็ทำได้หลายวิธีนะครับอาจจะเขียนนี้ก็ได้ครับ เห็นไหมอย่างนี้นะครับจาก dx ที่เคยเป็นเท่าไหร่นะครับพอ0เอา0ตั้งแล้วก็ลบด้วย dx มันก็จะกลับเปลี่ยนเครื่องหมายเองนะครับหรือนะ1ลบ1ลบ1นะครับ ลบ1คูณด้วยโทษทีครับลบ1นะคูณด้วย dx อย่างนี้ก็ได้ นะครับ หรือจะเขียนสั้นๆไปเลยก็ได้ว่าลบ dx นะคือติดลบมัน นะครับเพราะฉะนั้นด้วยวิธีนี้ ไม่ว่าจะแตะขอบซ้าย นะแตะขอบซ้ายก็แสดงว่าอะไรครับ dx เคยเป็นลบนะพอลบอีกทีก็กลายเป็นบวก นะอันนี้แตะขอบขวานะ dx เคยเป็นบวกลบอีกทีก็จะเป็น ลบอีกทีไปแล้วก็จะกลายเป็นลบ นะครับแล้วก็ทำนองเดียวกันกับ กรณีขอบบน นะครับแล้วก็ ขอบล่าง เพียงเท่านี้เองครับด้วยเงื่อนไข ของการทดสอบว่า เขาชนผนังยังชนผนังหรือยังนะครับถ้าชนทำอะไรในที่นี้ก็คือกลับทิศเครื่องหมาย ของความเร็วที่กำลังวิ่งไป ว่าวิ่งไปทางซ้ายวิ่งไปทางขวาก็กลับทิศซะหรือวิ่งบนวิ่งล่างอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ลองสั่งทำงานดูครับ นะครับก็ได้ลูกบอลที่เคลื่อนที่แล้วก็ เด้งขอบผนังได้ แต่ถ้าเรามาดูโค้ดที่เราเขียนตรงนี้นะครับ คำสั่งที่เขียนนี้เราจะเห็นอะไรบางอย่างใช่ไหมครับซึ่ง ให้เห็นว่านี่มีเงื่อนไขนี่เงื่อนไขที่1นะเงื่อนไขนี้นะครับ กับอีกเงื่อนไขหนึ่งนะ คำสั่งภายในเงื่อนไขนี่เหมือนกัน เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น dx จะเท่ากับลบ dx เนี่ยนะครับคือการกลับทิศของ dx เนี่ยก็เมื่ออันนี้เป็นจริงหรือ อันนี้เป็นจริง ฉะนั้นก็ทำได้ครับโดยการยุบเลยนะครับยุบรวมแล้วก็ใช้เงื่อนไขเดียว นะใช้เงื่อนไขหนึ่งแล้วก็ใช้ตัว หรือเป็นตัวเชื่อมนะครับระหว่าง2เงื่อนไขนี้ว่าถ้าชนผนังซ้ายหรือชนผนังขวาก็กลับทิศ dx แล้วก็ทำนองเดียวกันครับ ชนขอบบน หรือชนผนังด้านล่างก็กลับทิศ dy นะครับเราจะเขียนให้กระชับขึ้นนะครับเราก็ ลบตรงนี้ทิ้งก็ได้นะเพราะมันใช้แค่บรรทัดเดียว นะแต่บรรทัดเดียวเพื่อไม่ให้สับสนเราโยกขึ้นมาข้างบนเลย นะครับแล้วนี่ก็ทำนองเดียวกันครับ นะครับเราก็ได้โปรแกรมที่ สั้นแล้วก็น่าจะอ่านได้เข้าใจง่าย นะครับ ลองสั่งทำงานดูครับ นะก็เด้งขอบผนังได้ทั้ง4ด้าน แต่ถ้าเรามาสังเกตดูดีๆนะครับตรงนี้เราไม่มีความจำเป็นแล้วล่ะครับที่จะต้องไป modulo ด้วยความกว้างหรือความสูงนะครับเพราะอย่างไรก็ตาม เราได้ มีการกลับทิศ นะ dx กับ dy อยู่แล้วนะครับถ้าเขา ชนผนังปั๊บเนี่ยเราก็ครั้งต่อไป ก็จะมีการถ้าเขาจะเลยผนังทางขวาไปครั้งต่อไปเราก็จะให้เขากลับมาอยู่ใน บริเวณของ Windows เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ซึ่งจะเกิดการ ล้นขอบ Windows เนี่ยนะครับนะฮะก็จะไม่เกิด นะครับล้นขอบ Windows ในเชิงของตำแหน่ง x เนี่ยนะครับก็จะไม่เกิดนะเพราะฉะนั้นเราก็ ไม่จำเป็นจะต้องมา modulo แบบนี้นะครับ ลบทิ้งไปเลยครับ นะลองสั่งทำงานนะครับ โอเคนะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ การเคลื่อนที่ของลูกบอลและการทำให้ลูกบอลเด้งได้เด้งผนังได้แบบนี้เนี่ยนะครับที่เราเขียนกันเนี่ยยังมีปัญหาอยู่เล็กน้อยนะครับ สมมติผมจะแสดงให้ดูนะฮะถ้าเราปรับให้ dx เนี่ยเคลื่อนที่เยอะๆหน่อยนะครับเคลื่อนที่สักครั้งละ30ตำแหน่งนะครับ dy สัก20ตำแหน่ง นะครับและเพื่อทำให้เห็นภาพ มันเคลื่อนช้าๆแต่ว่ามันจะกระตุกกระตุกหน่อยนะครับแต่นี่เพื่อให้เห็นความ ชัดเจนของปัญหาเนี่ยนะครับขอตั้งไว้สัก400 millisecond นะครับแล้วลองสั่งทำงานดูนะครับ เห็นความผิดปกติไหมครับ จะมีบางช่วงจังหวะซึ่งขอบลูกบอลเนี่ยมันเลย window ไปเห็นไหมครับเลยผนังไปแล้วก็เด้งก็จริงแต่มันเลยผนังไปแล้ว ซึ่งดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราควรจะปรับปรุงโปรแกรมตรงนี้เล็กน้อยนะโดยหลังจากที่ เราได้ คำนึงว่าจะปรับเครื่องหมายจะกลับเครื่องหมายนะครับซึ่งแสดงให้เห็นว่าในรอบถัดไปเนี่ยลูกบอลจะกระเด้ง กลับทิศนะครับเราก็ควรจะปรับด้วยว่าไอ้เจ้าตำแหน่งที่เราเพิ่งปรับปรุงไปเมื่อกี้นี้เนี่ย นะครับ มันเลยขอบ window หรือไม่นะครับถ้าเขาเลย เราก็เลื่อนเขากลับมาให้มันแตะขอบก็จะดู ก่อนที่จะวาดรูปนะครับก็จะดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น อันนั้นก็หมายความว่าเราก็ต้องเติมคำสั่งตรวจสอบเข้าไปนะครับเช่นเติมกรณีแรกก่อนแล้วกันนะครับอย่างเช่นเรารู้ว่าเฮ้ย x ลบ r เนี่ยนะมันเลย ขอบ ซ้าย นะครับถ้าเรารู้ว่า x ลบ r มันเลยขอบซ้ายไอ้เงื่อนไขข้างบนเราบอกว่าเรารู้ว่า x ลบ r เลยขอบซ้ายหรือแตะผนังหรือเปล่าถ้าใช่กลับทิศนะแต่เราไม่ได้ทำอะไรกับ ตำแหน่งของลูกบอลนะครับลูกบอลก็ยังคงถ้ามันเลยขอบซ้ายอยู่มันก็ยังเลยขอบซ้ายอยู่งวดนี้เราก็แค่ผลักมันกลับมาที่ขอบซ้ายเท่านั้นเองนะคือ x เท่ากับ0เห็นไหมครับโอ้โทษทีครับ x เท่ากับ r นะพอถ้า x ตกอยู่ตรงตำแหน่ง r ปั๊บเนี่ยนะครับ x ลบ r ก็พอดี0พอดีซึ่งก็คือการแตะขอบซ้าย นะและทำนองเดียวกันครับถ้าเราทราบว่า x บวก r นะครับมันเลย ความกว้างของ Windows นะครับเราก็ มันเลยไปละเราก็โยกมันกลับมาให้มันแตะตรงขอบ Windows พอดีนะซึ่งก็คือ x ลบ x บวก r เนี่ยเท่ากับขอบ Windows พอดีนะครับเพราะฉะนั้นเราย้าย r มาเนี่ยก็คือ x เท่ากับ ขอบ Windows ทางด้านขวาเนี่ยนะครับแล้วถอยหลังกลับไป r ตำแหน่ง นะจุดศูนย์กลางมันก็จะอยู่ เข้ามาในบริเวณ Windows แล้วขอบขวาของเจ้าลูกบอลเนี่ยก็จะพอดีแตะขอบขวาของ Windows พอดี นะครับ แล้วก็กระทำอย่างนี้กับ กรณี ด้านบน นะครับ กับด้านล่าง ด้านบนนะครับ แต่ต้องใช้ความสูงเข้ามายุ่งนะครับ นะก็ด้านบนกับด้านล่าง นะครับเพียงเท่านี้ก็ทำให้การเคลื่อนที่ของลูกบอลเนี่ยแลดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น นะครับแต่นี้มาดูนะครับ เห็นไหมฮะการเคลื่อนทุกครั้งเนี่ยนะครับก็จะไม่เคยล้นขอบ window ออกไป นะครับเพราะถ้าเขาล้นก่อนที่เราจะวาดเราจะเลื่อนเขากลับมาเท่านั้นเองนะครับ เราอาจจะปรับปรุงเพิ่มเติมคำสั่งตรวจสอบทั้ง4ตัวเนี่ยนะครับ อีกเล็กน้อยนะครับอย่างเช่นอย่างนี้นะครับลบ r ตรงนี้ใช่ไหมครับผมก็ย้ายมาฝั่งนี้ได้ นะฮะไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับอันนี้นะฮะมันอยู่ลบ r ฝั่งนี้บวก r ฝั่งนี้นะครับก็ย้ายมาลบฝั่งนี้นะฮะทำนองเดียวกันกับ y นะครับ แล้วก็กับ y ข้างล่างจากบวก r ย้ายมาทางขวาก็เป็นลบ r เขียนนี้ก็ไม่ผิดอะไรนะครับแล้วปรับปรุงต่อ นะคำสั่งนี้นะครับคำสั่ง if นี้นะจะสังเกตบอกว่า if ถ้า x น้อยกว่า r ให้ x เท่ากับ r ก็เหมือนกับการบอกว่า x เนี่ยนะครับเป็นค่ามากนะระหว่างค่า x เดิมกับ r นะตัวไหนมากเอาตัวนั้น นะครับจริงไหมฮะเพราะถ้า x น้อยกว่า r เราไม่เอาเราให้ x เท่ากับ r ถ้า x มันเกิน r หรือเท่ากับ r แล้วก็ ให้ x เหมือนเดิม นะครับเพราะฉะนั้นคำพูดนี่เหมือนกันสองบรรทัดนี่เหมือนกัน นะครับก็เปลี่ยนมันอันนี้ออกได้นะครับแล้วก็ทำเพราะฉะนั้นทำนองเดียวกันกับตัวนี้ นะฮะเราก็ y เท่ากับ math max นะครับระหว่าง y กับ r นะครับ อันนี้ก็ออกได้นะส่วนบรรทัดบนนี้ ครับอันนี้จะเหมือนกับว่าถ้า x มันเกินค่านี้นะครับให้ x เท่ากับค่านี้ นะก็คือถ้า x มันมากกว่าก็เปลี่ยนหรือเรามองในมุมกลับว่า ให้ x ใหม่เนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับค่าน้อย นะระหว่างค่า x นะครับกับ ความกว้างลบ r นั่นเอง เห็นไหมฮะว่าตัวไหนน้อยเอาตัวนั้นถ้า x เดิมนะ x เดิมมันน้อยกว่าตัวนี้นะครับเราก็เอา x เดิม นะแต่ถ้า x เดิมมันมากกว่าตัวนี้เราก็เอาตัวนี้เพราะตัวนี้มันจะน้อยกว่า นะก็คือถ้ามันเลย window เราเอาตัวน้อยเอาตำแหน่งทางด้านน้อย นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เหมือนกันที่เราเอาออกได้ นะครับเราทำในทำนองเดียวกันครับกับค่า y อันนี้ก็พยายามจะแสดงให้ดูครับว่า มันก็เขียนได้หลายแบบนะครับอันนี้ขึ้นกับว่าแบบไหนเราจะถนัดแล้วก็ทำความเข้าใจได้ง่ายกว่ากันนะครับ ทำนองเดียวกันกับค่า y นะครับซึ่งถ้าเห็นอย่างนี้ปั๊บทดลองให้ดูก่อนก็แล้วกันนะครับ ผมก็ยังคงวิ่งในกรณีซึ่งลูกบอลขนาดใหญ่นะครับแล้วก็วิ่งค่อยๆเคลื่อนค่อยๆเคลื่อนนะครับนะก็แตะขอบผนังแล้วก็ไม่เคยล้นขอบ window ไป นะครับ หรืออาจจะยุบรวมนะครับระหว่างอันนี้กับอันนี้นะนั่นก็คือเราคำนวณตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็เอา x ใหม่ตัวนี้ นะมาใส่ไว้ตรงนี้ เห็นไหมฮะนั่นก็เหมือนกับว่าเราย้ายก้อนนี้ก้อนนี้ทั้งก้อนเลยนะมาใส่ไว้ที่นี่ นะครับแล้วอันนี้ก็ลบหายไป นะทำนองเดียวกันครับก็เหมือนกับรอที่นี้ตัวทั้งตัวมาใส่แทนตรงนี้ นะนี่ก็หายไป นะครับก็ มันก็เหมือนกับว่าได้จำนวนบรรทัดที่สั้นลงนะครับจะอ่านง่ายขึ้นไหมนี่ก็แล้วแต่ บุคคลนะครับ ก็จะได้โปรแกรมซึ่งเหมือนกันนะครับลูกบอลไม่ล้นขอบ Windows นะแต่แตะที่ขอบ Windows นะครับ เห็นนะครับ ตอนนี้เรากลับมาลองทำแบบใหม่นะครับทำแบบเก่านะครับ ลูกบอลเล็กๆอันนี้ยิ่งมองไม่เห็นใหญ่เลยนะครับนะแล้วก็เคลื่อนที่เร็วๆหน่อยนึง ก็สรุปก็คือได้ ลูกบอลที่มีพฤติกรรมดังที่วางแผนไว้แต่ตอนแรกนะครับโดยการใช้คำสั่งในการ ทดสอบ เงื่อนไขอะไรบางอย่างนะในกรณีเราทดสอบตำแหน่ง ของลูกบอล นะครับว่าเลย ขอบหรือไม่ นะเราต้องพยายามเปลี่ยนจากแนวคิดนะครับมาเป็นการทดสอบ ในกรณีคือการทดสอบเชิงคำนวณนะก็คือเอา x นะจุดศูนย์กลางลบด้วย r มันก็จะถ้าน้อยกว่า0ก็แสดงว่าเลยขอบซ้าย นะครับทำนองแบบนี้แหละครับนี่ก็คือสิ่งที่จะต้อง ฝ่าฟันนะครับในการเปลี่ยน แนวคิดมาเป็น คำสั่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีของกรณีนี้คือการใช้ if และเงื่อนไขนั่นเอง